มาดูกันครับ วอเตอร์เครส ผักที่คนเมืองปลูกได้ง่ายๆ แถมประโยชน์เพียบเลย
ผักอะไรเอ่ย ถึงกับได้ฉายาว่าราชินีผักคนเมือง
นี่แหละครับ วอเตอร์เครส หรือที่เรียกกันว่าผักเป็ดญี่ปุ่น ที่ได้ฉายานี้มาไม่ธรรมดาเลย ใครอยู่คอนโดหรือมีที่น้อยๆ นะครับ บอกเลยว่าผักนี้เกิดมาเพื่อเราเลย
ก็เพราะว่าคุณสมบัติของเขานี่แหละครับ ที่ไม่ธรรมดาจริง
ๆ ข้อแรกเลย วิตามินสูงปรี๊ด เป็นผักที่ดีต่อสุขภาพมากๆ เลยครับ แถมรสชาติก็ดีมาก กรอบ อร่อย กินสดๆ ทำสลัดนี่คือเด็ดเลย
แต่ที่เด็ดที่สุดของเขาคือพลังพิเศษอันนี้เลยครับ
เขามีความสามารถที่เรียกว่า ยิ่งเด็ด ยิ่งแตกครับ ฟังแล้วเป็นไงล่ะ
ก็คือมีแค่กระถางเดียวเนี่ยเก็บกินกันได้ตลอดแทบไม่ทันเลยล่ะครับ
แล้วจะดูแลท่านราชินีของเรายังไงดีล่ะ มาดูกันครับ ง่ายนิดเดียวเลยครับ เขาชอบน้ำมากๆ แต่ไม่ชอบแดดจัดๆ แค่นั้นเอง หาที่วางเหมาะๆ ก็ตรงระเบียง หรือมุมที่ได้แดดรำไรเนี่ยแหละครับ เวิร์กสุดๆ ถ้าดูแลดีๆ นะครับ จะได้ใบสวยๆ อวบๆ เขียวสดน่ากินแบบนี้เลย สรุปง่ายๆ เลยครับ ปลูกง่าย โตไว ยิ่งเก็บยิ่งแตก ต้องมีติดบ้านไว้เลย
ความรู้เทคนิคดีๆ เรื่องราว เรื่องเล่ากับการปลูกพืช ผ่านภาพการ์ตูนแบบสนุกๆ ติดตามกันไปได้เลย
แล้วพบกันใหม่
เล่าเรื่องปลูก
สวัสดีครับ